ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ประจำวันที่ สิบสี่ นะครับถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะอ่ะมา ที่ภาพวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับมาดูแท่งสัปดาห์ก่อนนะครับต้องบอกว่าจบมาแล้วครับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าจบมาในลักษณะที่ body เราค่อนข้างเต็มนะครับค่อนข้างเต็มเลยทีนี้ body เรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าเอาจริงๆถ้า ถ้าเรามองในภาพของสัญญาณแท่งเทียนเนี่ย มันมีโอกาสไปต่อเดี๋ยวคิดว่าน่าจะสักจันทร์อังคารน่าจะพอได้เห็นแล้วว่าจะเป็นภาพของการไปต่อหรือเป็นการทิ้งตัวลงมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าจุดนี้นะครับณจุดนี้เป็นกรอบ เทรนด์เหมือนกันนะครับเป็นกรอบของเทรนด์ของภาพใหญ่ซึ่ง ในภาพใหญ่ที่เราคุยกันนะครับพาไปดูภาพเดือนสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าภาพเดือนตรงนี้เรากำลังติดตามการเคลื่อนตัวนะครับของ sideway down นะครับ time frame ระดับเดือนนะครับระหว่าง week หนึ่ง ขออภัยครับ ดับเบิลยู หนึ่ง และ ดับเบิลยู สาม นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิดสัปดาห์มาสักจันทร์อังคารนะครับถ้าเกิดว่าเห็นแรงเทขายออกมาเนี่ยอันนี้ต้องระวังว่าอาจจะเป็นการเทขายสวนกลับลงมาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวไปคุยในภาพนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่านัยยะของแท่งเทียนที่ปิดมา body ค่อนข้างเต็มแบบนี้ ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างมากที่ราคาจะไปต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปต่อได้หลุด ดับเบิลยู หนึ่ง แบบจริงๆนะครับหลุดหลุดแบบยืนได้ภาพของการลงอาจจะเป็นการจบลงไปแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวจะได้มาติดตามอัปเดตราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เทรนด์หลักๆที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ็น หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ใดๆก็ตามนะครับ จะได้เข้าใจเทรนด์เวลาเราใช้วิเคราะห์นะครับในระหว่างสัปดาห์กันด้วยนะมาดูเทรนด์เดือนกันก่อนตอนนี้เทรนด์เดือนเดิมที่เราใช้ก็คือในส่วนเทรนด์นี้ครับในส่วนของเทรนด์เดือนนะครับผมเรียกมันว่า เอ็ม เอ็น นะครับด้านล่างสุดนะครับผมเรียกมันว่า เอ็ม เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็ม เอ็น สอง นะครับขึ้นมา เอ็ม เอ็น สาม แล้วก็ เอ็ม เอ็น สี่ นะครับเทรนด์นี้เนี่ยจริงๆว่าเป็นเทรนด์ที่ ต้องบอกว่าราคามันยืนนะครับมาช่วงประมาณสัก สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะ แล้วก็เพิ่งมาเบรกกันช่วงกลางปีนี้ที่ผ่านมานั่นเองและสิ่งที่เราติดตามก็คือ ลุ้นการยืนต่ำกว่า เอ็ม เอ็น หนึ่ง สำหรับขา short นะครับแล้วก็มองว่าราคาเนี่ยจะยังมีโอกาสปรับตัวลงนะครับโดยที่ให้เป้าหมายแถวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อย กลางๆนะครับเดี๋ยวบวกลบกันห้าสิบเหรียญอะไร สักหนึ่งห้าร้อย หนึ่งสี่ห้าศูนย์อะไรแถวเนี้ยครับนี่คือภาพที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูแท่งเดือนแท่งนี้แหละครับทดสอบ ถ้าราคาถูกเทขายทิ้งหางกลับลงมา นั่นหมายความว่ามีโอกาสมีความน่าจะเป็นค่อนข้างสูงครับที่ราคาเนี่ยอีกสักสอง สามหรือสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะปรับตัวลงต่อ นะครับอันนี้เดี๋ยวจะต้องไปติดตามกันนะครับมาดูกันที่ในส่วนของ Trend Week นะครับ Trend Week คือโดย main หลักเนี่ยก็เราก็คือวางจาก Time Frame ระดับ Week นั่นแหละครับนะเทรนด์นี้ครับจริงๆเทรนด์เนี้ยเราใช้เทรดกันในช่วง อ่าปีสองปีที่แล้วนะครับปีสองปีที่แล้ว แล้วก็มีการเบรกขึ้นมานะครับช่วงประมาณ ต้นปีที่ผ่านมานะครับก็คือมกรากุมภาและหลังจากนั้นครับราคา ทิ้งตัวยาวลงมานะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเอ๊ะเรากำลังมองกันอยู่ว่ามันจะมีการกลับเข้ามาเล่นในเทรนด์หรือไม่นะครับ รวมถึงนะครับการเบรกหลุดบริเวณ เอ็ม เอ็น หนึ่ง ลงมานะครับแล้วก็ทำให้เรามองว่าตอนนี้ราคาเนี่ยกลับมาเล่นกลับมาทดสอบเทรนด์นี้หรือไม่ นะครับก็คือระหว่าง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับหรือในช่วงของ เอ็ม เอ็น หนึ่ง แถวเนี้ยเป็นต้านสำคัญของของจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็กรอบเนี่ยมองว่าเป้าด้านล่างถูกไหมทีนี้กรอบตัวนี้นะครับเทรนด์นี้ผมเรียกมันว่าเทรนด์ของ week หรือผมจะเรียกมันสั้นๆว่า W นะครับเทรนด์ด้านบนสุดเรียกมันว่า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง ดับเบิลยู สาม ดับเบิลยู สี่ และ ดับเบิลยู ห้า นะครับให้ภาพเอาไว้ตามนี้ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละเรากำลังลุ้นการเคลื่อนตัวระหว่างเทรนด์นี้ครับนะลุ้นการเคลื่อนตัวระหว่างเทรนด์นี้อยู่ตอนนี้เทรนด์ day นะครับเทรนด์ day ต้องบอกว่าเดิมทีมันจะมีเทรนด์อยู่ที่เราวางกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันมีการ break trend ออกมาจริงๆมันมีการสัญญาณเตือนว่ามันเบรกกันมาตั้งแต่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ ฐานของราคาเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มมีโมเมนตัมที่ที่เริ่มเปลี่ยนไปนะครับก็เลยตอนนี้ยังไม่สามารถวางในส่วนของ trend day ได้เดี๋ยวอาจจะต้องรอพฤติกรรมแถวนี้สักนิดหนึ่งนะครับยังไม่รู้ว่าชุดนี้จะเป็นการเบรกเปลี่ยนเทรนเลยหรือไม่นะครับถ้าเกิดเป็นการเบรกเปลี่ยนเทรนนะครับ สมมุติราคาเบรกเปลี่ยนเทรนจริงราคาชุดนี้อาจจะยกขึ้นไปสัก หนึ่งพันแปดร้อย สมมุตินะครับ แล้วก็อาจจะทิ้งตัวกลับลงมาก็มาหาจุดทดสอบแถวนี้ครับแล้วก็ฟอร์มตัวกลับอ่าอันนี้คือภาพในกรณีถ้าราคาเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อ นะครับว่าราคาเนี่ยจะจะถูกทุบขายลงมาแถวนี้เลยหรือไม่นะครับถ้าทุบถูกทุบขายแถวนี้ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวไปเล่นกับ sideway down ระดับเดือนนะครับอาจจะลงอีกสักสามเดือนด้านข้างหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคายกขึ้นสูงนะครับอาจจะเป็นการสร้างฐานใหม่ของการกลับตัวขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ trend week เองยังไม่สามารถตั้งเทรนได้นะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะกลับตัวได้หรือไม่ มาที่ภาพในส่วนของการวิเคราะห์นะครับ อย่างที่ได้คุยไปเมื่อสักครู่ตอนนี้เน้นหลักๆสำคัญเลยคือจุดแถวนี้แหละคือจุดแถวนี้แหละสิ่งที่รอก็คือรอลุ้นครึ่งเดือนหลังครับรอลุ้นครึ่งเดือนหลังว่าอีก สองถึงสาม สัปดาห์ที่เหลือราคาจะถูกเทขายกลับมาได้หรือไม่สำหรับขา short นะ สำหรับขา short ส่วนขา buy เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆถ้าเกิดขา buy ยาวเดี๋ยวรอย่อแล้วค่อยกลับมาเข้าจะดีกว่านะครับแต่ต้องแต่ต้องไปย่อนู่นนะให้ผ่านไปสักเดือนหน้านะครับคือราคาขึ้นไปยืนเลยในช่วงเดือนหรือต้นเดือนนะครับ ราคาควรจะขึ้นมายืนให้สมบูรณ์ให้ได้คือยืน เอ็ม เอ็น หนึ่ง ให้สมบูรณ์ให้ได้ นะครับพอยืน เอ็ม เอ็น หนึ่ง สมบูรณ์ได้นะครับราคามีโอกาสที่จะตั้งฐานและกลับตัวขึ้น ได้เช่นกันนะครับแต่ภาพของการขึ้นเดี๋ยวผมอาจจะขอคุยหลังจากที่ได้เห็นความมั่นใจว่าราคาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นการขึ้นในในระดับเมกะเทรนด์อีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวต้องติดตามตรงนี้ต่อแต่เอาเป็นว่าโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่า อาจจะเป็นการขึ้นมา retest นะครับ เอ็ม เอ็น หนึ่ง และเป็นการมาทดสอบ ดับเบิลยู หนึ่ง ทีนี้ถ้าเป็นภาพของของ อย่างที่เราคิดจริงๆนะครับเราควรจะต้องเห็นการทุบขายหรือเทขายในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วทิ้งหางของเดือนเอาไว้ให้ได้ครับถ้าราคาทำไม่ได้ นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นการกลับมายืนเทรนด์โดยสมบูรณ์ก็ได้นะเดี๋ยวไปตามดูพฤติกรรมในช่วงสัปดาห์หลังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูในภาพของสัปดาห์ครับ <coughs> อย่างที่บอกว่า เดี๋ยวช่วง part ของครึ่งเดือนหลังเนี่ย เราจะลุ้นอะไรกัน ลุ้นการกลับตัวลงมาถูกไหมเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นคิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าตรงนี้เราคิดถูกสัปดาห์นี้อาจจะเป็นการขายทิ้งกลับลงมาครับนะ อาจจะเป็นขายขายทิ้งกลับลงมาแต่อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ภาพรวมมันมาลักษณะนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเอาตามแนวโน้ม เอาตามพฤติกรรมของการเล่นในกรอบ ดับเบิลยู หนึ่ง กับ ดับเบิลยู สาม ควรทุบ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือไอ้แท่ง week ก็มาเต็ม body เหมือนกัน ราคาก็ต้องบอกว่าสู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ขา short นะครับ ใครรับความเสี่ยงได้ อยากจะรับความเสี่ยงสั้นๆแถวนี้ พิจารณา ลองดูครับ แบบ short ระยะแบบกรอบนี้นะนะครับ หรือเอาเป้าสั้นๆก็แถวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นเป้าแรกที่เราคุยกันเมื่อวานนะครับ เป้าต่อไป หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ หรือ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สองเป้าด้านล่าง นี่คือกรณีถ้าในสัปดาห์นี้ได้ทุบได้เห็นก็ลุ้นกันแบบนี้ แต่ถ้าภาพ week นะครับ เปิดมาเนี่ยวันจันทร์สมมติยกขึ้นไป แล้วยืนเลย ไม่มีการเทกลับหรือใดๆก็ตามให้ระวัง อันนั้นอาจจะเป็นการยืนเทรนด์นะครับ ทั้ง เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู หนึ่ง ขึ้นมายืนโดยสมบูรณ์ ถ้าราคามีการปรับตัวขึ้นมายืนโดยสมบูรณ์แล้วแบบนี้ ภาพของการ sideway down อันนี้จะจบลงไป และ สภาวะตลาดจะเปลี่ยนนะครับ โดยที่ก็จะให้ภาพเป็นลักษณะอะไรครับ ของการ sideway ออกข้างแทน sideway ออกข้างถึงเป็น side side ขึ้นนะครับอ่ะมองภาพประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนระหว่างการ sideway down กับการเปลี่ยนเทรนด์นะครับ จุดสำคัญตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว สัปดาห์หน้าต้องมาติดตาม ทีนี้ถ้าให้มองนะครับ ถ้าให้มองภาพเนี่ย อย่างที่ผมบอกผมมองสองภาพเลยก็คือการหลุดไปยืนเลยกับอีกอย่างหนึ่งคือการเทกลับลงมา ผมอยากให้ตามดูพฤติกรรมช่วงสัก หนึ่งถึงสาม วันแรกก่อนนะครับ จันทร์อังคารพุธ ถ้าเราได้เห็นราคานะครับ ไปที่ day ละกัน ตอนนี้จุดนี้คือจุดที่ทดสอบ เพราะฉะนั้นถ้าวันจันทร์ไม่สามารถทุบลงมาได้ ผมให้อย่างที่ผมบอกนะ ผมให้จันทร์ถึงอังคารถึงถึงพุธในการฟอร์มตัว เอาภาพของการลงก่อนนะ ภาพของการลงถ้าจะลง ผมคิดว่า ถ้าจะลงจริงๆกลับเข้าสู่การ sideway จริงๆ ผมมองการลงภาพนี้ ทิ้งตัวยาว ลักษณะเหมือนต้นเดือนของต้นเดือนที่ ไม่ใช่อันนี้ภาพ ของต้นเดือนที่แล้ว ใช่ไหมที่ราคายกตัวขึ้นมาสูงๆครับ แล้วทิ้ง ผมกำลังมองภาพนั้นอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจันทร์อังคารเนี่ยเราเห็นการเทขายออกมา อันนี้ต้องให้ระวังว่าอาจจะมีโอกาสเทขายกลับมาทั้งสัปดาห์ได้นะครับ อันนี้ผมให้เป็นกรณีที่หนึ่ง มันอาจจะมองขัดขัดกันกับสัญญาณแท่งเทียนบ้าง แต่ต้องบอกสภาวะตอนนี้อยู่ในสภาวะของการ sideway เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์หรือน้ำหนักของแท่งเทียนอาจจะลดลงไป แต่ไปให้นัยยะของกรอบราคาของแนวรับแนวต้านมากขึ้น เพราะฉะนั้นขา buy ควรระวังสักนิดหนึ่ง ส่วนขา short รอพฤติกรรมแบบนี้เข้ามานะครับ ขา buy ขา buy ถ้าใครยังไม่มีของ รอนะครับ เพราะราคาวิ่งมาเยอะละ ใครที่มีของมาแล้วแถวนี้สามารถถือสู้ได้ไหมถือสู้ได้ครับแต่ผมให้ไม่เกินแบบ หนึ่งพันเจ็ด ร้อยสามสิบห้า ไม่ควรลงต่ำกว่านี้ถ้าเกิดใครได้มาตั้งแต่ต้นเทรนด์ แต่ถ้าเกิดใครได้กลางเทรนด์เนี่ยเดี๋ยวต้องใช้ time frame เล็กเดี๋ยวไปตามกันระหว่างวันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นภาพของสี่ชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงมันจะมีเทรนด์ที่พาขึ้นมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นการ break trend ออกก็ต้องแบ่งขายออกมาต้องแบ่งขายตรงนั้นออกมา ก็ให้เนี่ยครับแถวๆหนึ่งเจ็ดสามห้า หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ อันนี้สำหรับคน buy แบบระยะกลางนะเล่นกับ wave ขึ้นนี้นะ ก็ถ้าราคามันพลิกกลับมาก็ก็ต้องออกครับ แล้วที่สำคัญคือมันมาถึง สุดทางแล้วถ้าจะขายกลับก็ต้องแถวนี้นะครับพฤติกรรมเดิมเนี่ยมี มีหลุดหลุดล้นล้นขึ้นมาอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวรอดูจันทร์อังคารพุธ ถ้า ราคาแค่ทำตัว sideway อยู่แถวนี้ อันนี้ต้องระวังสองอย่าง นะครับสมมุติถ้าเกิดราคา sideway อยู่แถวนี้นะ ขา short เนี่ยรอหลุดกลับมา ขา buy ขา buy เนี่ยใช้เทรนตัวเนี้ยสมมุติใครที่แบบไม่มีของอยากจะ buy ใช้เทรนตัวเนี้ย หรือใช้ high ของ high low ของเมื่อวันศุกร์ก็ได้ ใช้ high ของเราจะพูดยังไงดี high ของวันพฤหัสนะครับถึง low วันศุกร์เนี่ยเป็นแนวรับ ใครที่ไม่มีของรอดูราคาอาจจะมีการพักแถวนี้ครับเดี๋ยวผมไปวัดราคาให้อีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจันทร์อังคารพุธราคาไม่ได้ไม่ได้ไปไหนออกมาหน้า sideway เลย อันนี้ให้รอเบรกครับ วันพฤหัสหรือวันศุกร์ไปลุ้นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นพฤหัสศุกร์ไม่รู้จะเบรกทางไหนแหละถ้าเบรกลงมีโอกาสไหลได้ นะครับทั้งสองฝั่งนะครับช่วงนี้ volume ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าจะมีการขายกลับมาก็คิดว่าจะมีการขาย ขายกลับมาแรงเหมือนกันแล้วถ้าแรงซื้อยังไม่จบก็มอง หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกัน สักครู่นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ยังให้เป้า ตรงนี้ได้อยู่ นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า ถ้าเบรกมาแล้วสมมุติถ้าเบรกมาแล้วเนี่ยรอดูการ sideway แถวนี้ นะแต่ถ้าเกิดราคาอยู่ๆวันจันทร์ไหลขึ้นเลยเนี่ยผมว่าไม่ต้องทำอะไรยอมยอมตกรถไปดีกว่าครับเพราะเล่นเราไม่เห็นแนวรับไม่เห็นจุดตัดขาดทุนเนี่ยค่อนข้างอันตราย ถูกไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเอ้ยราคาขึ้นมาในลักษณะที่มันไม่มีรับเลย ถ้ารับรับหนึ่งก็ก็มีตรงนี้ใช่ไหม อ่าให้ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งหนึ่ง เจ็ด หกศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามห้า ถึงสี่สิบ เพราะฉะนั้นใครที่แบบยังไม่มีของแล้วราคามันจะไม่จอดพักเลยก็ ก็ยอมตกรถดีกว่านะครับความเสี่ยงมัน ค่อนข้างสูง นะครับความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงกับสภาวะที่แบบลากขึ้นลากขึ้นแบบเนี้ย ผมกลัวแบบลากขึ้นลากขึ้นแล้วแล้วมันทุบทิ้งเลยเนี่ยผมมองอยู่เนี่ยแถวเนี้ยที่ผมตามอยู่ก็คือทุบทิ้งเลยเนี่ยกลายเป็นว่าใครรีบไปกระโดดเข้าบายไม่มีจุดตัดขาดทุนอยู่บนดอยแล้วไซเคิลต่อไปผมก็มองยังมองภาพนี้เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราจะเห็นกรณีหลักๆที่อาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยทั้งสามกรณีคือทั้งขึ้นและลง ได้เลยกรณีที่หนึ่งคือแบบนี้เลยนะครับกรณีที่สองคือ sideway ก่อน แล้วค่อยเลือกทาง กรณีที่สอง นะ และกรณีที่สามคือวันจันทร์เปิดมาแล้วไปเลยแต่ทีนี้ถ้าเปิดมาแล้วไปเลยเนี่ยอ่ะสมมุติถ้าวิ่งแรงจริงๆอ่ะได้เห็น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วสัปดาห์ทั้งสัปดาห์นี้ไปยืนอยู่แถวนี้ได้สมมุตินะทั้งสัปดาห์นะสามารถยืนได้ อันนี้ภาพจะเปลี่ยนละ มันจะกลายเป็นว่าถ้าจะลงมาก็ลงเพื่อย่อเซตตัวแล้วไปต่อ แต่ ถ้ามันขึ้นนิดเดียว วันจันทร์ขึ้นนิดเดียว แล้วอังคารทุบ แบบเนี้ย จะยังให้มองภาพของการที่ระวังการลงต่อ ถ้าสังเกตดูนะครับ ดับเบิลยู สอง ใน Day เนี่ยถ้ามองกับ Day นะครับ ขออภัย ดับเบิลยู หนึ่ง มันมีการทำหลุดขึ้นมาอยู่บ้างเล็กน้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมถึงอยากให้ระวังไงว่า ถ้าราคายังไม่ได้หลุดไปไหนไกลอ่ะอยู่แถวเนี้ย วันจันทร์ปรับตัวไม่ได้เยอะอังคาร ก็ยังเกาะอยู่แถวนี้ยัง sideway อยู่แล้วเกิดเห็นการทุบเกิดขึ้นให้ระวัง ทำไมผมถึงยังให้ภาพนี้อย่างที่บอกนะครับว่าโดยปกติผมเองก็เทรดกับ Time Frame Day นะแต่จังหวะการขึ้นชุดนี้ก็ต้องบอกขึ้นรถไม่ทันเหมือนกันมันวิ่งเร็วเหมือนกัน ใช่ไหม ก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบเล่นกับเทรนด์ week แต่จุดนี้มันขึ้นมาทดสอบในส่วนของต้าน week พอดี นะครับมันขึ้นมาทดสอบต้าน week พอดีผมก็เลย อยากจะรอดูพฤติกรรมของต้าน week ก่อนสักนิดหนึ่ง ถูกไหมถ้ามันกลับตัวมาเราก็มาหาจังหวะ day นั่นแหละที่จะมาเล่นหนึ่งชุดเนี้ยหนึ่งคลื่นแล้วก็อาจจะมาขายกันแถวเนี้ย อาจจะปิดไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูการยกกลับมาอย่างที่บอกอะว่า ภาพตอนนี้ผมมองว่าถ้าเกิดทิ้งลงมาก็ก็จะมาภาพประมาณเนี้ยแล้วก็ค่อยทิ้งก็ค่อยมาเก็บ short ฝั่งนี้อีกครั้ง ก็จะมีจุดเก็บอยู่สองโซน สองจังหวะ อันนี้ถ้าจะยังมองภาพของการเป็น sideway down กันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนไว้ประมาณนี้ นะที่เหลือคือรอพฤติกรรมว่าจะมาได้อย่างที่คิดหรือไม่ ถ้าสามารถมาได้อย่างที่เราคิด ก็ค่อย action ออกไปตามแผน แต่ถ้าเกิดผิดแผนนะครับ อย่างนี้ผมบอกถ้าเป็นการขึ้นเนี่ย อันนี้ผิดแผนของผมส่วนตัวนะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสขึ้นได้ไหมมันมันก็ยังมี แต่เราควรสังเกตพฤติกรรมก่อนไง คนได้ buy มาจากตรงนี้ขึ้นไปเอาด้านบนก็ต้องมีถูกไหมคนที่รอเก็บฝั่ง short ฝั่งนี้ก็ก็ต้องมีอยู่เหมือนกันเช่นเดียวกัน นะครับ แต่อยากให้มองมันล้นเล็กน้อย เห็นไหมถ้าทุบ แนะนำแบบนี้ดีกว่า นะครับ ก็ทั้งสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอดูครับ ถ้าอย่างที่ผมบอกอะถ้าจันทร์อังคารไหลขึ้นไปเลยแล้วขึ้นไปยืนได้ อันนี้ภาพเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าเกาะอยู่แถวนี้ แล้วเกิดมีการทุบลง ในสัปดาห์หน้า ภาพจะกลับมาลง นะครับ หรืออีกกรณีเลยคือกรณีที่หนึ่งที่เราคุยกันนะคือการเทลงมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าวันจันทร์เทเลย ก็ก็ระวังครับอาจจะมาภาพแบบนี้อีกครั้ง แล้วมันชอบทำแบบนี้ด้วยช่วงเนี้ย ในสภาวะไซด์เวย์มันชอบทำแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูรอตามกันแถวนี้อยู่นะครับ สำหรับใครที่ ที่อย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดจะเอารอเทรดกันจริงๆ ใครที่แบบไม่มีของตกรถนะครับแถวนี้ อย่างที่ผมบอก โลสักว่าเมื่อประมาณสักวันศุกร์แถวนี้ครับ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ให้เป็นแนวรับอีกหนึ่งแนวสำหรับใครเล่นสั้นอยากจะเสี่ยงว่าเอ๊ะลงมาแล้วจะยกตัวต่อ ให้แนวรับไว้หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แล้วกันนะครับเป้าหมายสำหรับขาขึ้นเนี่ยต้องมอง หนึ่งพันแปดร้อย ละ อันนี้สำหรับขาขึ้นนะเพราะถ้าเกิดสังเกตดูนะครับมันก็ยกโลยกไฮขึ้นมาตลอดนั่นแหละ ใช่ไหมนะครับก็ ให้แนวรับไว้หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ก่อนละกัน ใครที่แบบ ยังรักฝั่งบายถ้าต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แล้วควรพิจารณาให้เยอะนะครับ ควรพิจารณาให้เยอะว่า ตอนนี้มันอยู่ในสภาวะตลาดที่เป็น sideway down ระดับ megatrend กลัวทุบทิ้ง นะครับฝากไว้พิจารณาก่อนละกัน นะแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปยืนได้จริงๆเนี่ยอันนี้ภาพก็จะเปลี่ยนไปที่ทางการขึ้นของภาพใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวไปรอติดตามเพราะฉะนั้นเช้าวันจันทร์นะครับใครที่มีออเดอร์ buy มาตรงไหนใดๆก็ตามนะครับ ได้ขึ้นรถมาแล้วปล่อย รอดูครับ ใครที่แบบรับความเสี่ยงน้อยๆไม่อยากแบบเอ้ยฉันเพิ่งเข้ามาเองหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับก็อาจจะต้องใช้สิบห้าหรือหนึ่งชั่วโมงช่วยแล้วในการเล่นกับเทรนด์แค่นี้ ถูกไหมถ้าเกิดใครเข้าตรงนี้ ก็ต้องมองเทรนด์แค่นี้ถูกไหม ใครเข้ากับเทรนด์ตรงนี้ก็อาจจะมามองภาพใหญ่หน่อยอาจจะมองแถวนี้ ใครเข้ามาแถวนี้อยากจะเล่น ก็จริงๆอ่ะหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ผมให้ให้รับเดียวกัน สำหรับตรงนี้กับตรงนี้ให้แท่นี้ ใครได้มาแค่วันศุกร์ ก็รอ เอาสิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงไปช่วยแล้วกันเพราะคนที่เข้าตรงนี้ก็ต้องไปมองสิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงแหละถูกไหม นะครับ ฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเช้าวันจันทร์เราเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งรอดูพฤติกรรมรอดูการปรับตัวอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวปรับแผนปรับกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่งครับก็มาอัปเดตให้สำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไป เจอกันอีกครั้งหนึ่งเช้าวันจันทร์นะครับก็มาอัปเดตบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันให้นะครับจะได้ปรับแผนวางแผน ปรับกลยุทธ์สำหรับสัปดาห์หน้ากันนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอด ไลน์ แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไข ใดๆในการเข้ากลุ่มนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องฝากกันไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่วันจันทร์ขอบคุณครับ